วิถีพราน Channel สวัสดีครับผม <coughs> ครับผมพาชมไก่ต่อ ทรงรอๆครับผม ลูกผสมจางๆครับเลือดจางๆ อันนี้สายต่อร้อยครับผมแจ่ร้อยครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกผสม ตัวนี้ เป็นแจ่ แจ่บันนะครับ แจ่ลอย หรือว่าต่อลอยนั่นแหละครับผม เริ่มมีทรงทรงหล่อเริ่มมาครับผม หนุ่มหน่อยรูปหล่อเสียงดีนะครับ จักเป็นเหงาจักเป็นหยังบูนี่ ยืนรับตาแม่นๆอยู่โอ้ยเนาะ ฝนกระตก เอาพญาแวงขัน ขันดู ได้สายยามาพญาแวงก็คือว่านี่นี่นะครับป้ายงอนป้ายงอนขาดนะครับ เขาจิกแต่น้อยๆงอนขาด งอนเล็กงอนบางครับนี่ ส่งได้พอ ไก่ต่อสอเราได้ง่ายครับผมเนี่ย นี่เสียงเสียงพอเขาขันนะครับ อืม อืม อืมยังเนาะ เห็นยังเนาะหืม เอ้ยเหนียงหมักใหญ่เลย ตัวนี้หลังปีใหม่น่าจะได้ฝึกนะครับนี่ ตอนนี้ว่าสิจับ ขึ้นค้อน กะย้าน เหงานะครับ อากาศบ่ทันเป็นใจอยู่นะครับ รูปหล่อรูปหล่อแฮงนะครับ มักหลาย ครับสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับผมมาถ่าย วิดีโอถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมอัปเดตลงช่อง นะครับ ครับ คันเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องวิถีพราน Channel เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม